สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินมะม่วงเบาดองเกลือนะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ นี่เลยค่ะมะม่วงเบามะม่วงเบาดองเกลือนะคะ ว้าว เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด เริ่มกินกันเลยนะคะ มะม่วงเบาเป็นเป็น มะม่วง ที่เขาบอกว่าเป็นมะม่วงภาคใต้นะคะ ก็ ใส่ก็กินมาหลายยี่ห้อละ อืม แต่อันเนี้ย จะเค็มไปหน่อยทุกคนนะคะ ใส่จะกินกับพริกเกลือลาวของเรานะคะ ต่อนะคะเราจะกินกับพริกเกลือลาวของเรานะคะพริกเกลือลาวของเรานะคะ ก็มีส่วนผสมมีพริกนะคะรสดีแล้วก็น้ำตาลค่ะ แค่นั้นแล้วอร่อยนะคะ โกยขึ้นมาเลยค่ะอืม นี่เลยค่ะ รสชาติมันก็ออกจะเค็มๆอ่ะรสชาติของของไอเนี่ยนะ มันจะออกเค็มๆหน่อย เค็มๆเปรี้ยว ออกเค็มเปรี้ยวเลยแหละ อืม อืม อร่อยมาก ใน Shopee นะคะมีขายนะคะ บางเจ้าก็พอดี คือเปรี้ยวกับเค็มพอดี แต่ว่าคิดว่าอันนี้มันอาจจะเค็มเกินไป แต่มันก็โอเค มันก็ได้อยู่ นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายชอบกินกับ พริกเกลือลาว คิดว่า มันน่าจะเข้ากันดี อืม อืม แต่นานๆทีจะกินนะคะ เพราะว่า กินเยอะไม่ได้ กินเยอะแล้วจะจุดๆ แต่ก็ชอบกินของเปรี้ยวนะ สายก็ชอบกินของเปรี้ยวนะ อันนี้ลูกใหญ่ไปหน่อย อืม อืม แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคะ <coughs> โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย จะชอบกินมะม่วงเบาที่มันแบบ ที่มันดิบอะ อันนั้นนะมันจะได้อรรถรสมาก มะม่วงเบา <laughs> มะม่วงเบาเบาดิบกินกับพริกเกลือลาวนะคะ ใส่กินกะปิไม่เป็นนะ เห็นเขาบางคนบอกว่า อืม บางคนก็บอกว่ากินกับกินกับกะปิ กะปิอะไรเนี่ยภาคใต้อะ กะปิโหวเหรอกะปิหวานเหรออืม นั่นแหละจะอร่อย แต่ว่าเราเป็นคนที่กินกะปิกับมะม่วงไม่เป็น แต่ว่ากินน้ำพริกกะปิเป็นนะ แต่ชอบกินพริกเกลือลาวมากที่สุดเลย อืม อืม คิดว่าน่าจะกินไปสักประมาณ ห้าหกชิ้นได้อะ เริ่มแบบ คำสุดท้ายค่ะทุกคน อืม มันแบบ มันเลิศมากเลย